สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ P Sport วันนี้เรามาอยู่ที่สนามเทนนิสของมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เราจะมาดูแบบฝึกความคล่องตัวของกีฬาเทนนิสนะครับ เรามีวิทยากรมาให้คำแนะนำ เกี่ยวกับเทคนิคการฝึกนะครับ แล้วก็รายละเอียดการอธิบายการฝึกนะครับ เชิญพบกับผู้เชี่ยวชาญเลยนะครับ
สวัสดีครับ ในแบบฝึกความคล่องตัวของเรานะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า AGILITY เราจะแบ่งออกเป็น4ฐานดังนี้นะครับ ฐานแรกคือการวิ่งวิ่งกลับตัว ฐานที่2คือการวิ่งวิ่งสไลด์นะครับ ฐานที่3คือการยกขาข้ามกรวย ส่วนฐานที่4คือการฝึกการออกตัวนะครับ มาพบกับฐานที่1กันเลยนะครับ ฐานที่1คือการวิ่งวิ่งกลับตัวนะครับ จะให้นักกีฬาวิ่งจากกรวยหนึ่งแตะกรวยหนึ่งแล้ว มายังอีกกรวยหนึ่งนะครับ ประโยชน์ที่ได้ของฐานนี้ก็คือ ได้ความคล่องตัวในการกลับตัวที่รวดเร็วคล่องแคล่วขึ้นครับ ฐานพบกับฐานที่2เลยนะครับ คือการวิ่งวิ่งสไลด์ ฐานนี้จะได้ความคล่องตัวเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะครับ จะทำให้นักกีฬาได้มี การเพิ่มความคล่องตัวขึ้นเลยนะครับ ฐานที่3กันเลยนะครับผม ฐานที่3คือการยกขาข้ามกรวยนะครับ แบบนี้จะเป็นการยกขา จะเป็นการช่วยเพิ่มกำลังของขาเพื่อให้เกิดความคล่องแคล่วตัวนะครับ ส่วนฐานที่4นะครับ ฐานสุดท้ายคือการวิ่งออกตัวจะเป็นการวิ่งถอยหลังแล้วก็เดินหน้าสลับกันนะครับ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกที่เป็นรอบเลยนะครับ เป็นจำนวนครั้งเลยนะครับ เชิญชมแบบฝึกที่เป็นแบบต่อเนื่องเลยนะครับผม นี่นะครับคือหนึ่งแบบฝึก ถ้าว่าวิ่งครบอย่างนี้เราจะนับให้เป็นหนึ่งรอบนะครับ การฝึกจะได้ผลดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับปริมาณและความเข้มข้นนะครับ ปริมาณก็คือจำนวนรอบที่เราใช้ในการวิ่ง ส่วนความเข้มข้นก็คือ เราอาจจะเพิ่มกำหนดเวลาเข้าไป เพื่อให้นักกีฬามีเกิดการกระตุ้นและก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้เชี่ยวชาญในด้านกีฬาเทนนิสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับรายการ P Sport ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ